สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกๆคนนะครับ วันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะครับ ในเกมทายคำถามนะครับ ทายทีมสโมสรฟุตบอลในประเทศไทยนะครับ จะมีทีมอะไรบ้างไปดูกันนะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับ ข้อใดคือตราสโมสร บี จี ปทุมยูไนเต็ดนะครับกอไก่ขอไข่คอควายหรืององูนะครับ เราเริ่มจับเวลาเลยนะครับ หมดเวลาแล้วนะครับ คือกอไก่นะครับ ชื่อเต็มนะครับสโมสร บี จี ปทุมยูไนเต็ดนะครับ ฉายาคือ เดอะแรบบิท นะครับ สนามคือ บี จี Stadium นะครับ ความจุอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยสิบสี่ ที่นั่งนะครับ เล่นอยู่ที่ไทยลีกนะครับ ข้อสองนะครับ ข้อใดคือตราสโมสรการท่าเรือ เอฟ ซี นะครับกอไก่ขอไข่คอควายหรืององูนะครับ เริ่มจับเวลานะครับ หมดเวลานะครับ คืององูนะครับ ชื่อเต็มนะครับสโมสรฟุตบอลการท่าเรือนะครับฉายาคือสิงห์เจ้าท่านะครับ สนามคือแพทสเตเดียมนะครับ ความจุอยู่ที่ แปดพัน ที่นั่งนะครับ เล่นอยู่ที่ไทยลีกนะครับ ข้อที่สามนะครับ ข้อใดคือตราสโมสรเมืองทองยูไนเต็ดนะครับกอไก่ขอไข่คอควายหรืององูนะครับ จับเวลานะครับ หมดเวลานะครับ คอควายนะครับ ชื่อเต็มนะครับ สโมสรฟุตบอลเมืองทองยูไนเต็ดครับฉายาคือเกเรพยองนะครับ สนามครับทันเดอร์โดมสเตเดียมนะครับ ความจุอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน ที่นั่งนะครับ ทีมนี้ก็เล่นอยู่ที่ไทยลีกนะครับ ข้อที่สี่นะครับ ข้อใดคือตราสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับกอไก่ขอไข่คอควายหรืององูนะครับ เริ่มจับเวลานะครับ หมดเวลานะครับคือคอไข่นะครับ สโมสรฟุตบอลบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับฉายาคือ ปราสาทสายฟ้านะครับสนามช้างอารีนานะครับ ความจุนะครับอยู่ที่ สามหมื่นสองพันหกร้อย ที่นั่งนะครับ เล่นอยู่ที่ไทยลีกนะครับ ข้อที่ห้านะครับข้อใดคือตราสโมสร พีทีประจวบนะครับกอไก่ขอไข่คอควายหรืององูนะครับ เริ่มจับเวลาแล้วนะครับ หมดเวลานะครับ คือกอไก่นะครับ สโมสรฟุตบอลพีทีประจวบนะครับ ฉายาคือต่อพิฆาตนะครับ สนามนะครับส, สนามกีฬากลางจังหวัด ประจวบคีรีขันธ์นะครับหรือสามอ่าวสเตเดียมนะครับความจุอยู่ที่ ห้าพัน ที่นั่งนะครับ แล้วก็เล่นอยู่ที่ไทยลีกด้วยนะครับ หกนะครับ ข้อใดคือตราสโมสรสุพรรณบุรีนะครับกอไก่ขอไข่คอควายหรืององูนะครับ จับเวลานะครับ หมดเวลานะครับ คือขอไข่นะครับ สโมสรฟุตบอลสุพรรณบุรี เอฟ ซี นะครับฉายาคือช้าง ช้างศึก ยุทธหัตถีนะครับ สนามสนามกีฬากลางจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับความจุอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน ที่นั่งนะครับ ก็เล่นอยู่ที่ไทยลีกนะครับ เจ็ดนะครับข้อใดคือตราสโมสรชลบุรีนะครับกอไก่ขอไข่คอควายหรืององูนะครับ เริ่มจับเวลานะครับ หมดเวลานะครับคือ ขอไข่นะครับ สโมสรฟุตบอลชลบุรีนะครับฉายาคือ ฉลามชลนะครับ สนามนะครับ ชลบุรีสเตเดียมนะครับความจุอยู่ที่ แปดพันหกร้อย ที่นั่งนะครับ ก็เล่นอยู่ที่ไทยลีกด้วยนะครับ แปดนะครับข้อใดคือตราสโมสรตราดนะครับ กอไก่ขอไข่คอควายหรืององูนะครับ จับเวลาครับ หมดเวลานะครับ คือกอไก่นะครับ สโมสรฟุตบอลจังหวัดตราดนะครับ ฉายาคือช้างขาวเจ้าทักเจ้าเกาะนะครับ สนามนะครับสนามกีฬากลางจังหวัดตราดนะครับ ความจุอยู่ที่ เจ็ดพัน ที่นั่งนะครับ เล่นอยู่ที่ไทยลีกสองนะครับ ข้อที่เก้านะครับ ข้อใดคือตราสโมสรแอร์ฟอร์สนะครับ กอไก่ขอไข่คอควายงองูนะครับจับเวลาครับหมดเวลานะครับ คืององูนะครับ สโมสรแอร์ฟอร์สยูไนเต็ดนะครับ ฉายาคืออินทรีทับฟ้านะครับ สนามนะครับ สนามกีฬาทูปะเตมีนะครับ ความจุอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน ที่นั่งนะครับ ตอนนี้ถูกยุบไปแล้วนะครับ เป็นอยุธยา อุทัยธานีนะครับ ขออภัยนะครับ ข้อที่สิบครับ ข้อใดคือตราสโมสรฟุตบอลเชียงรายยูไนเต็ดนะครับ กอไก่ ขอไข่ คอควาย หรืององูนะครับ จับเวลานะครับหมดเวลานะครับ คือกอไก่นะครับ สโมสรฟุตบอลลีโอเชียงรายยูไนเต็ดนะครับ ฉายาคือกวางซงมหาภัยนะครับ สนามลีโอเชียงราย สนามนะครับลีโอเชียงรายสเตเดียมนะครับ แล้วพบกันใหม่อาทิตย์ต่อไปนะครับ สวัสดีครับ